สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกับ NTWGaming อีกเช่นเคยยินดีต้อนรับสู่เกม War Planet Online นะครับคลิปนี้จะสอนในเรื่องการโจมตีครับผม ว่าโจมตียังไง โจมตีคือแบบเขาเรียกว่าอะไร โจมตียังไงให้เสียทหารให้ได้น้อยที่สุด <coughs> มาก็อาจจะงงๆหน่อยเอ๊ะเสียยังไงอ่ะตีทีเดียวก็เสียสิใช่คุณพูดถูกแหละว่า อันนี้ผมสอดแนมแล้วนะครับ ก็ถูกอยู่ว่าหากผมเอาทหารแบบเต็มชุดมาแล้วไปตีกับเลเวลที่สูงกว่าผม <coughs> เสียแน่นอนแต่วิธีนี้ แต่ คุณจะคิดผิดอย่างแน่นอนในครั้งนี้เขาเรียกว่าอะไรไง แต่ว่าในวิธีนี้คุณต้องคิดใหม่แล้วนะครับก็คือส่งทหารหนึ่งหน่วย แล้วก็ตีมันเลยเชื่อผม เอาทหารหนึ่งหน่วย คิดดู อันนี้คือผู้เล่นเก่านะครับผมผู้เล่นเก่าจะต้องได้ใช้วิธีนี้แน่นอนผู้เล่นใหม่อาจจะงงๆหน่อยผู้เล่นใหม่อาจจะงงๆนะครับ คนไหนที่เป็นผู้เล่นเก่าอาจจะเคยใช้วิธีนี้วิธีนี้สุดยอดมาก แต่ผมก็ไม่กล้าตีหรอก วันนี้ก็ หาอะไรตีคนนะฮะ เดี๋ยวนะครับ เป็นไง ได้แล้ว ได้ quest ยังฮะไอที่ได้ quest นี่ไม่ใช่อะไรผมได้ quest เพราะว่าผมไม่เคยตีผู้เล่นนี่ถือว่าเป็นคนแรกนะฮะเป็นไง ถือว่า เนี่ยผมมันก็จะเป็นแบบนี้ เราหาที่มันผู้เล่นที่มันมีกองทหารหน่อย เพราะว่ามันยังไม่สูญเสีย โอ้โหถึกไปเปล่าหนึ่งหน่วยโหดเกินไปเปล่า สงสัยเขาไม่มีเลือดมั้งไม่มีทหารหน่วย สงสัยกำลังหาซ่อนแซมอยู่ มาหาผู้เล่นแล้วกันครับผม ก็การสอดแนมมันไม่ผิดใช่ การสอดแนมมันไม่ผิดแต่ว่า บางทีอ่ะ บางทีเรามีพลังสอดแนมที่น้อยกว่าเขาอ่ะเขาเลยแบบ มัน เหมือนคิดว่าสอดแนมแบบเสร็จสมบูรณ์บางทีอ่ะ เขาอาจจะปิดกั้นการสอดแนมก็ได้ เหมือนเขาเรียกว่ายังไงดีอ่ะ ผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะเรียกยังไงครับผมเดี๋ยวหาผู้เล่นแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเก้าโอ้ เสียดายนะฮะ SS ไม่เอานะฮะ เอาเมืองเรื่องไหนดี หาคนมาแกะโอเคได้แล้ว ได้เวลาโจมตีปกติแล้วคนปกติเขาก็จะโจมตีแบบนี้ผมเต็มกองทัพมาเลยแต่ผม no เดี๋ยวผมจะเอาทหารเพียงหนึ่งหน่วยนะครับถือว่าเป็นการแบ่งปันนะฮะแบ่งปันความรู้ แลกเปลี่ยนความรู้ใหม่ๆนะครับ โจมตี นะฮะ ก็ <coughs> ผมจะพูดเวลา ก็จะพูดไปด้วยแบบเลื่อนเวลาไปด้วยนะครับ ก็กลุ่มผมก็คือ Thailand Farm เป็นไง Thailand Farm ก็เหมาะกับสายฟาร์มนะครับ คนไหนที่ไม่อยากตี คนไหนที่ไม่อยากตีกับแบบผู้เล่นนะผม ฟาร์มได้เลยนะครับ ในเขตผมก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ที่จริงผมยึดได้เยอะกว่านี้อีกครับผม เมือง เซนเทส พอร์ตแลนด์ ลาสเวกัส ลอสแอนเจลิส แล้วก็ซานดิเอโก ที่จริงผมยึดได้เยอะกว่านี้อีก แต่ว่ามีกลุ่มอื่นเขามีข้อเสนอไง เลยอยากได้เมือง ผมเลยโอเคจัดให้แล้วกันนะครับ อยากให้เขาแบบมีความเป็น อยากให้มีแบบมีเมืองมากขึ้น โอ้โห เอาทหารสกาวเด้น tier 3 สกาวเด้น tier 3หนึ่งลำอ่ะ คิด คือคนส่วนใหญ่มันจะคิดว่า เพื่ออะไรสู้ไม่ได้หรอก ใช่ คุณพูดถูกแหละ มันสู้ไม่ได้ แต่มันเป็นวิธีดีแบบล่อซื้ออะ เหมือนล่อซื้อ เหมือนวิธีล่อซื้ออะ ใช่ มันทั้ง อ้าว <laughs> โอเค <coughs> จะพูดด้วยนี่ไปด้วยนะฮะ ก็มันจะทั้งสอดแนมไปด้วย ทั้งแบบเหมือนได้รู้ว่ากองทัพเขาอ่ะมันมีฐานกี่หน่วย อะไรแบบเนี้ย จะได้รู้ไง เราก็จะได้แบบพิจารณาว่าเราจะโจมตีหรือเปล่า เราจะโจมตีหรือไม่ คือแนะนำก็คือไม่ต้องโจมตีก็ได้นะครับ เราจะพิจารณาว่าจะตีหรือไม่ตี <coughs> แล้วก็อย่างหนึ่งคือล่อซื้อ มันคิดว่ากากนู่นกากนี่ที่จริงแล้วอ่ะ มันแค่หนึ่งหน่วยเพื่อไปดูว่ามันมีกองทัพเยอะแค่ไหน เราอาจจะใช้ได้กับเมืองหลวงกลุ่มก็ได้นะครับ เมืองกลุ่มที่ยังไม่มีทั้งมีเจ้าของและยังไม่มีเจ้าของ <coughs> คืออันนี้มันจะแม่นกว่าแม่นยำกว่าการสอดแนมโดยการใช้โดรน ได้มาแล้ว เป็นไง ถูกทำลายหนึ่งอ่ะ คิดดูโหดปะ โหดไหมการดูดิ อันนี้รอก่อนนะครับ มันอาจจะช้านะครับ โอเค เนี่ยได้แล้ว เราก็จะได้รู้ไงว่าพวกเขามีทหารกี่หน่วย เป็นไง จะได้รู้ไง เดี๋ยวนะ เลเวล 9แล้วมีทหารที่ 5แต่เมื่อไหร่ อย่าบอกนะสายเปย์อ่ะ อย่าบอกนะสายเติมอ่ะ ไปปะเป็นผมยังงงๆอยู่ มีสเกลได้ 1,000 1,000 นี่มันอะไรกัน อย่าบอกนะว่าเลเวล เริ่มแปลกๆแล้วนะ เริ่มจะแปลกๆ เห็นไง จะได้รู้ไง นี่นะครับผม ก็จะสามารถรู้ได้เลยว่า ว่ามีทหารกี่หน่วย คือแบบแม่นยำมากอะ คือค่อนข้างจะแม่นยำเลย คือแม่นยำต่อการสอดแนม ถึงแม้เขาจะไม่แสดงพลังก็ตาม ถึงแม้ว่าการโจมตีในวิธีนี้ข้อเสียอย่างเดียวคือ ไม่สามารถแสดงพลังได้ว่าเขามีพลังเท่าไหร่ แต่เราก็ได้รู้ว่าเขามีทหารกี่หน่วย นั่นแหละ สุดยอดไปเลยนะครับ ก็คลิปนี้ถือว่าเป็นการแบ่งปันความรู้แล้วกันนะครับผม ก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม สำหรับเรา NTWGaming ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ